สวัสดีเพื่อนๆครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Mr. Q's View นะครับ ผม qtaymee คุปธนโรจน์นะฮะ วันนี้เราจะมา review iPhone 6s Plus กันครับ โดยพื้นฐานแล้วนะครับ iPhone 6 กับ 6s เนี่ยแทบจะไม่ต่างกันเลยนะฮะ ไซส์เนี่ยต่างกันนิดเดียวนะครับ สิ่งเดียวที่จะสามารถแยกเขาออกจากกันได้ก็คือตัว S ทางด้านหลังนะครับ รวมไปถึงถ้าใครใช้สี Rose Gold หรือว่าสีชมพูเนี่ย แน่นอนคนก็จะรู้ว่าใช้ 6s หรือว่า 6s Plus ครับ ขนาดหน้าจอยังเท่าเดิมนะครับ ก็จะมี 4.7 แล้วก็ 5.5 นะครับ 6s มากับความละเอียด 1334 x 750 ครับ ส่วน 6s Plus นะครับ มากับความละเอียดที่ 1080p นั่นเอง สิ่งที่เปลี่ยนไปของ iPhone 6s Plus นะครับ มาเริ่มกันที่เรื่องของความแรงก่อนเลยนะฮะ นั่นก็คือสเปคนั่นเอง iPhone 6s Plus นะครับ มากับชิป Apple A9 นะฮะ Dual Core 1.84 GHz นั่นเองนะครับ และในที่สุดฮะ มาแล้วแรม2 GB นะครับ อัพจาก 1 ขึ้นมาเป็น 2 และ บอกเลยนะฮะ ถึง iPhone 6s Plus เนี่ยจะมีแรมแค่2 GB เท่านั้นนะครับ แต่ว่าการทำงานเนี่ยลื่นไหลแล้วก็รวดเร็วมากจริงๆนะครับ โดยเฉพาะการเล่นเกม หรือถ้าจะให้พูดง่ายๆนะครับ ก็คือ iPhone 6s Plus นะครับ เป็นหนึ่งในโทรศัพท์ที่เร็วที่สุดของปีนี้เลยก็ว่าได้ฮะ เมื่อใช้ Geek Benchmark นะครับ วัดโปรเซสเซอร์ของ iPhone 6s Plus นะครับ Single Core ทำงานได้ดีเลยทีเดียว 2,529 นะฮะ Multi Core 4,422 เมื่อเทียบกับ OnePlus 2 แล้วก็ Note 5 ก็ลองเปรียบเทียบดูนะฮะ ว่าอะไรเร็วขนาดไหนครับ การสแกนนิ้วปลดล็อกเครื่องนะครับ เรียกว่าเร็วสุดๆนะฮะ เร็วไปด้วยซ้ำนะครับ ยังไม่ทันอะไรเลย กดปุ๊บปลดล็อกปั๊บนะครับ Notification ยังไม่ทันดูนะครับ วิธีแก้ฮะ ก็คือใช้เล็บนะครับ กดนั่นเอง ก็จะสามารถชม Notification ได้ตามปกติฮะ มากันที่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของ iPhone นะครับ นั่นก็คือ 3D Touch นะครับ 3D Touch เนี่ยก็คือการกดลงไปบนหน้าจอนะครับ และหน้าจอเนี่ยจะสามารถวัดแรงกดของคุณได้นะครับ ซึ่งสามารถใช้ประโยชน์ในการเข้าสู่โหมด shortcut ต่างๆของแอปพลิเคชันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นของ Apple เองนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่ที่ใช้ได้ก็คือแอปพลิเคชันของ Apple นะครับ ซึ่งการทำงานก็คือถ้าคุณกดค้างไว้แรงพอนะครับ เมนู shortcut ก็จะโผล่ขึ้นมาทันทีนะครับ ส่วนแอปพลิเคชันไหนที่ใช้งาน 3D Touch ไม่ได้เนี่ย กดลงไปมันก็จะสั่นบอกครับว่าใช้ไม่ได้นะ ซึ่งตั้งแต่เล่นมานะครับ แอปพลิเคชันอื่นๆ ที่ไม่ใช่แอปพลิเคชันของ Apple ที่ใช้งาน 3D Touch ได้ก็จะมี Instagram นี่แหละนะฮะ ก็จะมีเมนู shortcut ขึ้นมานะครับ ส่วนในโปรแกรมของ Instagram เองก็สามารถ peek ขึ้นมาดูรูปได้หรือดูโปรไฟล์ต่างๆนะฮะ ถ้าสนใจก็กดแรงขึ้นไปอีกนิดนึงก็จะเป็นการเข้าไปชมนะครับ และเวลาที่คุณเข้าไปดูแล้วนะฮะหรือ peek นั่นเองนะครับ ก็สามารถมี option อื่นๆ ให้ได้เลือกกันด้วยโดยการ swipe ขึ้นนะฮะ 3D Touch ยังสามารถทำงานบนเว็บเบราว์เซอร์อย่าง Safari นะฮะ อีเมล และ Live Wallpaper อ๋อแล้วก็อีกหนึ่งอย่างครับ นั่นก็คือเอาไว้เล่น Live Photo ครับ ตอนนี้นักพัฒนาแอปต่างๆนะครับ ก็กำลังทำแอปตัวเองนะฮะ ให้สามารถใช้งานได้เต็มที่กับ 3D Touch นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามแล้วก็คอยอัปเดตแอปพลิเคชันของคุณให้ดีนะครับ อีกหนึ่งการปรับปรุงที่ดีใจมากๆนะครับ นั่นก็คือเรื่องของกล้องนั่นเองนะครับ กล้องหลัง 8 ล้านพิกเซล อัพเป็น 12 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องหน้าจาก 1.2 ล้านพิกเซลก็กลายเป็น 5 ล้านพิกเซลแล้วด้วย หนึ่งอย่างที่แย่หน่อยของกล้องเซลฟี่นะครับ ก็คือยังไม่เป็นเลนส์วายนั่นเอง กล้องที่ถ่าย slow motion ได้ดีที่สุดณตอนนี้นะฮะ ก็ต้องยกให้ iPhone 6s Plus นี่แหละ การถ่าย 4K ในรุ่น 6s Plus ทำได้ดีนะครับ เพราะว่ามี Optical Stabilization นั่นเอง ซึ่ง 6s ธรรมดาเนี่ยไม่มีครับ มาพูดถึงแบตเตอรี่กันบ้างนะครับ ถ้าเป็น iPhone 6s ธรรมดาเนี่ย เรามีแบตเตอรี่อยู่ที่ 1,715 มิลลิแอมป์ครับ ส่วน 6s Plus นะครับ อยู่ที่ 2,750 มิลลิแอมป์ฮะ ซึ่งเมื่อเทียบกับรุ่นที่แล้วนะฮะ ต้องบอกว่าแบตเตอรี่ลดลงทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับ แต่ว่า Apple เคลมบอกว่า iPhone 6s เนี่ย สามารถบริหารพลังงานได้ดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นการใช้งานเนี่ยจึงเท่า 6 เลย ถึงแบตจะลดลงก็ตาม สำหรับตัว Q เองนะฮะ ใช้ 6s Plus นะครับ ก็สามารถอยู่ได้ทั้งวันนะฮะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการแบตหมดเลยสำหรับการใช้งานทั่วไปนะฮะ แต่ถ้าวันไหนมีการเล่นเกมหรือว่าดูหนังค่อนข้างเยอะเนี่ย ก็จะแบตลดเร็วนะครับ ก็ชื่นชอบแบตนะฮะ อึดดีครับสำหรับ 6s Plus ครับ หนึ่งสิ่งที่ทำให้งงนะฮะ นั่นก็คือทิมคุกยังคงปล่อยรุ่น 16 กิกออกมานะฮะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยบอกเลยว่าไม่พอนะครับ แล้วก็สมาร์ทโฟนเนี่ยสามารถถ่าย 4K ได้แล้วในรุ่น 6s เนี่ย เพราะฉะนั้นมันไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยเริ่มต้นที่ 64 กิกนะฮะสำหรับ iPhone 6s Plus ครับ ส่วนเรื่องราคาของไทยเนี่ยคงต้องรอกันสักนิดหนึ่งนะครับ น่าจะปลายเดือนนี้ไม่ก็ต้นเดือนหน้านะครับ ลองติดตามกันให้ดีนะครับ นี่คือทั้งหมดของการรีวิว iPhone 6s Plus รุ่น 64 กิกนะฮะ กับรายการ Mr. Q's Review นั่นเอง ไว้เจอกันใหม่เทปหน้านะครับ เทปนี้ขอบคุณด้วย ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วย ลาไปก่อน สวัสดีครับผม